สวัสดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้พบกันอีกแล้วนะครับผมมื้อนี้บ่ได้พาไปหาของป่านะครับผม มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งฟาร์มงัวอีกแล้วครับผมฟาร์มงัว ของลุงหนวดนะครับผม เดี๋ยวเราสิเข้าไปสอบถามเจ้าของฟาร์มกันเลยนะครับผมว่า อันเรา อภิกัดเราอยู่หม้องใดเราเลี้ยงงัวขุน ส่งอยู่ไสจั่งใดนะครับผม ไปกันเลย สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับผมขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับคือตาหนวดฟาร์มนะครับ
ตาหนวดฟาร์มนะครับเนาะ
อ่าครับตาหนวดฟาร์มฟาร์มตาหนวดเนี่ยแหละครับคือสายานะ
ครับผม
สายาคือตาหนวดฟาร์ม
ครับ
คือว่าที่มาที่ไป มันที่มาเป็นตาหนวดฟาร์มเนาะ
ครับผม
ผมก็เลี้ยงงัวธรรมดา ที่นี่ก็มีลูกหลานมาชักชวนให้เฮ็ด
เฮ็ดได้ได้ได้
เป็น งัวขุน
จักเดือนครับจักปีแล้วครับ
เฮ็ดประมาณห้าปีแล้วครับสี่ปีสี่ห้าปีแล้วครับ
โอ้
ก็เคยได้ขายไปแล้วครับประมาณสิบกว่าโต
โอ้ครับครับ ครับผม
ตอนตอนนี้มันเหลืออยู่เดี๋ยวนี้ขุนอยู่ตอนนี้อยู่แปดโต
ครับผม
ครับคือคือเหลืออยู่แปดโตกำลังขุนอยู่ ครับเหลือตัวนี้ ตัวนี้ก็นำมาเข้ามาในเดือนเดียวครับ ย้ายมาจากขอกขุนจะมาขึ้นขุนนะครับ
ครับ
จะมาขุนประมาณเดือนเดือนนึงเนี่ยครับ
ครับผมอันงัวที่ขุนนี่ใช้งัวพันธุ์หยังครับ
ตัวนี้มีแต่ซาลาเล่หมดเลยครับของผมแปดตัวมีแต่ซาลาเล่หมดเลย
โอ้ครับผม
มีแต่ซาลาเล่หมดเลย
ครับผม เอ่อระยะระยะการขุนนี่ใช้เวลานานบ่ครับ
ระยะการขุน มันต้องปีขึ้นไปครับ ปีสองเดือนหรือสามเดือนหรือปีห้าเดือนจังซี่นะครับ
อ๋อ ครับผม
เอ่อสิบห้าเดือนจังซี่นะสิบห้าเดือนสิบห้าเดือนจังซี่หรือสิบสองเดือนจังซี่
ครับ ครับผม
แล้วแต่ก็ขึ้นเฮาเฮาซื้องัวมาใหญ่นะถ้าคือซื้อมาใหญ่เฮาก็สิบสองเดือน
ครับ
เฮาก็โอเคแล้ว
ครับผม
ก็ไปได้ใหญ่ก็จริงแต่ว่าไขมันแทรกบ่คือว่าขุนนี่บ่แม่นขุนอ้วนนะ
ครับผม
ขุนอ้วนใหญ่แต่บ่แม่นอันเนื้อนุ่มนะครับตัวนี้เป็นไขมันแทรกอย่างเดียว
ครับ
ไขมันแทรกอย่างเดียวเป็นงัวคุณภาพสูง
ครับผม
งัวคุณภาพสูงแล้วก็
ล
งัวพรีเมียมเขาเอิ้นนะครับงัวพรีเมียม
ครับผม
งัวเกรดครับ
แล้วอาหารมันเดะล่ะครับอาหารมัน
เรื่องอาหารนะครับอาหารผมก็ได้เรียนรู้มาจากทางหัวหน้านะครับก็ซื้อกากแป้ง
ครับผม
ที่แป้งแล้วมันก็มาหมักเอาเองเจ้าของนะครับผมใส่พวกยีสต์พวกนี้ยูเรียกากน้ำตาล แป้งข้าวหมากแป้งเราสาโทเฮานี่แหละครับมาผสมกันแต่มามามาหานี่มันเท่าๆกันให้มันอยู่ตามเกินกันมาเฮ็ดให้มันมันกินมันก็สิอ้วนนะครับ
ครับ ครับผม
มันสิอ้วน
ระยะ ระยะการ เอ่อ กิโล กิโลนะครับ ว่ามันสิเอา
เอา กิโลนี่อย่างขั้นต่ำมันต้องห้าร้อยห้าสิบขึ้นไป
โอ้ ขั้นต่ำเนาะ
ห้าร้อยห้าสิบขึ้นไปถึงตันก็ยิ่งดี
ครับผม
เจ็ดแปดร้อยยิ่งดีนะครับ
โอ้ ๆ ครับ
แต่ว่าส่วนมากมันก็อยู่ประมาณหกเจ็ดร้อย
ครับผม
เจ็ดร้อยแต่ว่าแปดแปดร้อยนี่ยังบ่ทันเคย
ครับผม
บ่ทันเคยถึงเพราะว่างัวเอาแค่เจ็ดร้อยสี่เจ็ดร้อยกว่าๆสี่มันก็มันใหญ่เกินแห้งแล้วมันเป๋แล้วนะ
อ๋อ ครับ ครับ
เลยบ่บ่บ่ทันบ่ทันเฮ็ดถึงแปดเก้าร้อยโลนะ
ครับผม
ครับแต่คนอื่นเพิ่นก็กล้าคู่กล้าเสี่ยงอยู่
ครับ ครับ
แปดร้อยโลเก้าร้อยโลนี่ก็ได้อยู่ครับแต่มันก็อยากเสี่ยงแน่คือว่างัวงัวมันยิ่งใหญ่มันยิ่งลุกยากยิ่งลำบากนะนะ
ครับผม
ถ้าเลี้ยงได้ยิ่งดีครับ
ครับ ครับ
สิบสามสิบสี่สิบห้าเดือนมันก็มีโอกาสได้เกรดสองเกรดสาม
อ๋อ ฝากฝากแนะนำหน่อยครับ
เออ
เผื่อ เผื่อ อ่า ผู้ที่เบิ่ง อ่า วิดีโออยู่อยากสิเฮ็ดหรือว่าอยากสิ
ครับก็คันอยากเฮ็ดก็มาศึกษาเบิ่งก็ได้ครับมาหาข้อมูลก่อนก่อนสิเลี้ยงเราต้องมีข้อมูลก่อนเนาะ
ครับผม
เราต้องมาศึกษาก่อนก่อนว่าสิเฮ็ดงัวขุนมันสิขุนแบบนี้เขาเฮ็ดแบบใดเขาใส่หยังแหน่จังซี่นะครับเราต้องมาศึกษาเบิ่งก่อนครับ
ครับผม
มาเรียนรู้มาเรียนรู้นำมันก่อนครับ
ขอพิกัดแหน่ครับ
แต่ก็มัก
ขอพิกัดแหน่นะครับ
อ๋อพิกัดนี่แหละก็คืออยู่บ้านหนองกระคูนครับฟาร์มตำรวจบ้านหนองกระคูน
ที่ ครับผม ก็ขอบคุณหลาย ๆ ครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณขอบคุณนะครับผมฟาร์มตาหนวดเด้อครับเด้อฟาร์มตาหนวดที่ให้ความอ่าอุปการะในการถ่ายทำแล้วก็ถ่ายรูปมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับ ขอบคุณครับ